คฤหัสถ์ ได้มาประชุมพร้อมกันณที่นี้ เพื่อฟังธรรมเนื่องในวันภาวนาออกพรรษาของพระภิกษุ ตามวินัยนิยม การฟังธรรมจะเป็นไปจะเป็นวันไหนหรือเวลาใดก็ตาม ถ้าผู้ฟังตั้งใจฟังโดยเคารพและตั้งใจว่า จะเอาธรรมะที่ได้จากการฟังธรรมนั้น ไปเป็นหลักปฏิบัติดำเนินชีวิตให้ถูกต้องตามทำนองของธรรม การฟังธรรมนั้น ก็ได้ประโยชน์ไม่เสียเวลาฟัง ถ้าฟังสักแต่ว่าฟังก็ไม่ได้อะไรเป็นแก่นสาร น่าเสียดายเวลาที่เสียไป ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย วิธีการออกพรรษาเป็นคำเรียกที่เข้าใจกันทั่วไป หมายถึงการสิ้นกำหนดอยู่จำพรรษาของพระภิกษุ ตามพระวินัยบัญญัติ มีพิธีเป็นสังฆกรรมพิเศษโดยเฉพาะเรียกได้ เรียกโดยภาษาพระวินัยว่า ปวนาป ปวารณากรรม คือการทำภาวนา ของสงฆ์ผู้อยู่ ร่วมกันตลอดสามเดือน บัญญัติให้พระสงฆ์ทำปวารณา คือยินยอมให้ว่ากล่าวตักเตือนกันได้ทุกกรณี ไม่ต้องเกรงใจกันว่าเป็นผู้ใหญ่หรือผู้น้อย เมื่อใครมีข้อข้องใจ ใคร ในเรื่องประพฤติพระธรรมวินัยแล้ว ไม่พึงนิ่งไว้ พึงเปิดเผยชี้แจงกันได้ และใน และในการว่ากล่าวตักเตือนกันตามปวารณานี้ จะถือมาเป็นโทษโกรธกันไม่ได้ด้วยการทำปวารณากรรมนี้ ทำให้วันสุดท้ายที่ครบสามเดือน นับตั้งแต่วันเข้าพรรษา จึงตกในวันเพ็ญเดือนสิบของทุกๆปี วันนี้พระสงฆ์ไม่ต้องทำอุโบสถกรรม คือไม่ต้องสวดพระปาติโมกข์เหมือนอย่างวันพระสิบสี่ค่ำหรือสิบห้าค่ำ แต่มีวิพระวินัยบัญญัติให้ทำปวารณากรรม แทนการสวดพระปาติโมกข์ ปีหนึ่งหนึ่งในวัดหนึ่ง จะมีปวารณากรรมได้เพียงครั้งเดียว ฉะนั้น ปว ปวารณากรรมจึงนับเป็นสังฆกรรมพิเศษ เป็นหน้าที่บังคับให้พระภิกษุทุกรูปต้องทำ เพราะเหตุที่ภิกษุทำปวารณากรรม แล้วพ้นข้อผูกพันที่จะต้องทำอยู่ในวัดอาจไปไหนมาไหนได้ทั่วไป ฉะนั้นจึงนิยมเรียก ปวารณากรรมนี้อย่างเข้าใจง่ายๆว่าออกพรรษา ในวันปรในวันปวารณาเช่นนี้ ในครั้งสมัยพุทธกาลได้มีพระภิกษุสงฆ์บางหมู่ได้เข้าพรรษาอยู่ร่วมกันเมื่อออกพรรษาแล้วต่างก็ได้แยกย้ายกันไปสู่ที่อื่น ตามความประสงค์ก็มีความอาลัยอาวรณ์ต่อกันในการที่ต่างฝ่ายต่างก็จาริกแยกย้ายกันไปในที่ต่างๆนั้น ด้วยว่าเมื่อได้มาอยู่ร่วมกันเป็นหมวดหมู่ได้ก่อให้เกิดความพร้อมเพรียงกันย่อมทำให้ต่างฝ่ายต่างก็เกิดความปิติยินดีต่อกันจึงได้มีปวารณาการที่จะเลื่อนวันปวารณานี้ออกไปอีกจึงได้มีพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่าให้เลื่อนวันปวารณาออกไปได้อีกระยะหนึ่งคือปักหนึ่งสิบห้าวันหรือถ้ายังมีความปะ ยังมีความปรารถนาจะเลื่อนต่อไปอีกก็ทรงอนุญาตให้เลื่อนออกไป อีกจนตลอดฤดูฝน นับแต่ที่ได้จำพรรษาแล้วนั้น แต่ มาในสมัยปัจจุบันนี้ไม่มีภิกษุสงฆ์ในอาวาสใด มีความต้องการจะเลื่อนออกไปเหมือนเช่นอย่างในสมัยพุทธกาล